กราบสวัสดีครับผมก็วันนี้นะฮะเตรียมส่งมอบส่งกลับบ้านแล้วนะครับสวยๆสำหรับคันนี้ สายย่อ <laughs> นะฮะคุณผู้ชม ก็ใส่แหนบ10ล้อนะฮะคันนี้เตรียมกลับจังหวัดปราจีนบุรี นะครับผม สวยๆเลย อาบแดดรอแล้วฮะรอเจ้าของมารับนะก็ลูกค้าคิดว่าลูกค้าน่าจะถึงแล้วหรืออาจจะ แวะกินข้าวอยู่หรือเปล่าเพราะลูกค้านัดเข้ามา 8:30 แล้วก็เอาเลิก 9 โมงนะฮะ นี่สีขาว ยังคงเป็นสีที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความสวย นะฮะเหมือนเดิมนะสำหรับสีขาว สวยๆเลยนะฮะทรงย่อ ด้านหน้าแม็ก5รู SSR นะครับผมแล้วก็ด้านหลังเป็นกระทะบรรทุกขอบ14บอยกระทะผ่านะฮะคุณผู้ชมเพลาลอยโป นะเพลาลอยทำสีนะฮะคือปกติมันจะเป็นหัวน้ำเงินใช่ไหมที่เราเห็นเยอะๆอันนี้เราสั่งทำสีได้นะฮะ ตามกระบะบนล่างเรียบร้อยนะครับท่อเม้งสั่งหน้าเพลาใส่เรียบร้อย นี่ อ่ะเดี๋ยวรอดูตอนลูกค้ามาครับว่า ลูกค้ามาเห็นรถตัวเองแล้วจะถูกใจแค่ไหนนะต้องบอกว่าลูกค้าอยู่จังหวัดปราจีนบุรีก็ ครั้งแรกนะที่เห็นรถเพราะว่าตอนวันจองก็ไม่เห็นรถเหมือนกันนะฮะ ลูกค้าก็มาแล้วฮะคุณผู้ชม กำลัง เก็บมอไซค์ให้ลูกค้านะ เหลือๆเลย <laughs> โอ้โหตอนเดียวนี้มันยาวจริงๆนะกระบะ เหลือๆเลย ใส่ได้กี่คันครับเนี่ย เราใส่ท่อซิ่งเม้งสั่งให้ลูกค้านะฮะคันนี้ ลูกค้าบอกว่าท่อเดิมก็ทนจังเอากลับด้วย <laughs> นี่พี่โมดกำลัง เขาเรียกว่าอะไร รัดรถมอเตอร์ไซค์ให้ลูกค้าใช้เบลรัดนะ หนาไปนี่พี่ แน่นดีนะไอสายเบลอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชม มันค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าคนผูกเชือกเป็นก็แน่นแต่ว่า ไอเบลตัวเนี้ยมันใช้ง่ายดีคือมันงับแล้วมันแบบ แน่นเลย ลูกค้าบอกว่าตอนแรกลูกค้าบอกว่าตอนที่ดูในรูปนะฮะเหมือนข้างหน้ามันจะสูง ลูกค้าก็เลยอยากให้เอาข้างหน้าลงแต่พอมาเห็นตัวจริงแล้วปรากฏว่าเป็นทรงที่ต้องการนะฮะก็เลยผ่านนะคันนี้ถูกใจลูกค้าก็ โอเคละ <laughs> ต้องบอกว่ามีหลายท่านคอมเมนต์มาถามนะว่าเซลล์ต้นครับ สั่งได้ไหมอยากได้ทรงนี้อุปกรณ์แบบนี้ก็คันนี้ครับตัวอย่างเลยลูกค้าสั่งเองหมดเลย นะครับว่าอยากได้ทรงแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปให้ลูกค้ากันก่อนนะฮะ จะได้ รับรถ ออกไปทีเดียวเลย นะเพราะว่าลูกค้าจะได้เลิกอยู่ 9:09 น.นะฮะเดินทางกลับ นะครับลูกค้าก็อยู่ปราจีนบุรี
โอเคดึงเลย
เหรอครับ
ใช่
ในเพจอันนี้ใช่ไหม
มัน ในเพจกลุ่มบรรทุกหนาคนก็ติดตามกันมา6-7 ปีก็ยังไม่ได้บางคน
อ๋อ
มันต้องไปร่วมกิจกรรมอะไรเขาอะพี่
แต่ number เยอะอยู่นะครับหลายคันอยู่
ใช่มันเขาจะรันตาม number เลย
ใช่ครับ หมื่นกว่านะครับอันนี้
ใช่ มีแอบขโมยกันด้วยนะเนี่ยพี่
วัดขนาดเส้นนี้
ประมาณนี้แหละพี่
ประมาณนี้นะ
ประมาณนี้แหละพี่ สารมาตรงๆนะครับใช้ได้แล้ว
นี่ครับสติกเกอร์จากเพจนะฮะ ลูกค้าบอกว่าได้มายากมาก ไอ้ number 17987ก็หมื่นกว่าแล้วกับ 20,000 นะครับ
บรรทุก
คอกซิ่ง
แต่มันอันนี้มันสะท้อนแสงหรือเปล่า
สะท้อนครับ
สะท้อนใช่ไหมครับเวลาตอนคืนเนาะโดนไฟ
สังเกตรถเขาจะพวกรถพ่อเขาจะมีติดกันแต่ก็ไม่ทุกคันนะ
ครับ ครับ
บางคันเขาก็มีบางคันก็ไม่
โอเคครับเดี๋ยวรอเลิกนะครับ
ครับ
9:09 น.เนาะ
ครับ ขอบคุณมากพี่
ครับลูกค้าก็จะได้เลิกนะครับ สตาร์ทรถฟังเสียงกันหน่อยนะฮะ ท่อเม้งสั่งนะฮะหน้าเพลา นี่สติกเกอร์ลูกค้าเตรียมมานะฮะได้มาจากเพจนะฮะ แต่วิ่งออกดีครับ สวยๆเดี๋ยวพาดูช่วงล่างก่อน นะครับ แหนบ10ล้อโช้ค20 มิลมาดีครับตูน แหนบ10ล้อโช้ค20 มิลนะฮะ ย่อพร้อมกล่องโหลด นะครับย่อพร้อมกล่องโหลดนะ เพื่อทรงและความสวยงาม ตามที่ลูกค้าชอบ คอกไทเทครับ งานช่างบึ้งราชบุรีนะฮะ อันนี้จะมีแค่เกียร์ถอยหลังที่ลูกค้าต้องสอดนิ้วยกตรงนู้นเนาะและเข้าเหมือนเกียร์หนึ่ง
อ๋อโอเค ครับโอเคเพราะเคยขับ
ใช่ครับ อ๋อโอเคครับ
เกียร์แบบหนึ่งครับ เหมือนมาด้า
ก็น่าจะประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับถึงเรื่อย
ถึงประมาณเนี้ยเรื่อยๆผมอาจจะขึ้นเขาใหญ่ก่อน
ๆอ๋อครับ
แวะเที่ยว
แต่ไม่แน่ใจเรื่องเสียงนะ อ๋อไม่ได้วิ่งตัดเขาใหญ่ลงนครนายกใช่ไหม
ขึ้นทางปากช่องพี่แล้วไปลงปราจีนเลย น่าจะได้
ลงได้ใช่ไหม
ท่อมันไม่ได้ดังอะไรมาก
ครับ
ครับได้เลิกยัง2 นาทีเดี๋ยวขึ้นรถรอ
โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ แต่ว่าถ้าท่านใดรู้ช่วยบอกผมหน่อย เนาะว่าถ้าสมมุติว่าเราจะขึ้นเขาใหญ่แล้วทำท่อดังอย่างเงี้ยเรื่องเสียงเขาให้ไหมผมไม่แน่ใจนะที่ว่ามันจะขึ้นข้ามตัดเขาไปลงพวกปราจีนลงนครนายกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เนาะถ้าใครพอมีข้อมูลคอมเมนต์หน่อยผมจะได้เก็บไว้ แนะนำลูกค้าท่านอื่นนะครับเพราะว่า ผมเคยมีอยู่ทีหนึ่งที่ผมเห็นข่าวที่ไม่ให้รถบิ๊กไบค์ขึ้น นะครับเพราะว่าเสียงท่อดังแต่ว่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่า พอเป็นรถปิกอัพท่อซิ่งแล้วจะมีกฎเกณฑ์เหมือนกันหรือเปล่าเพราะว่าถ้าพูดถึงในเรื่องเสียงหรือเดซิเบลอะไรพวกนี้มันอาจจะ มีความที่ดังเหมือนคล้ายๆกันแต่อาจจะมากน้อยนิดหน่อยก็ขึ้นอยู่ที่รถคันนั้นทำแต่ละคัน นี่ครับผมสวยงามดูทรงด้านนี้นะคุณผู้ชม หน้าเชิดนิดๆครับหน้าเชิดนิดๆทรงนี้นะฮะข้างหลังเนี่ยผมเอานิ้วผมเข้าได้แค่2นิ้วสอดนะสำหรับคันนี้นะฮะที่เป็น คอกซิ่งนะฮะ ก็ทุกคันนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่อง 3,000 ทั้งหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะว่า บรรทุก5ตันนะเวลาขึ้นเขาอะไรพวกนี้ก็จะได้กำลังรถเหลือๆขับขี่และอย่างสนุกแล้วก็ไม่เหนื่อยมากนะครับ นี่ฮะลูกค้าก็ใกล้จะได้ฤกษ์แล้วอีกประมาณ1นาทีครับ นี่ครับยังไงก็ ฝากโลโก้บริษัทไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ <laughs> สวยงาม นะฮะ ก็ขายได้ทุกจังหวัดนะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าสนใจยังไงก็ทักมาสอบถามได้นะครับอย่างคันนี้ก็อยู่ปราจีนบุรีแต่ว่าลูกค้าน่าจะไปใช้งานที่ฉะเชิงเทรา นะครับฉะเชิงเทราก็ไปมาแล้ว 2-3 คันนะ โอเคครับผมยังไงก็ขอให้ลูกค้าเดินทางปลอดภัยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม